มันเดาปืนจากไหนเร็วจังวะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Smoke Weed Cat Gaming นะครับ วันนี้อยู่กันใน DayZ Arma Mod 2 นะครับผม วันนี้เรามีสมาชิกมาร่วมขบวน 3 คนนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งกำลังมารวมตัวนะครับผมให้ครบ
ขอยืมกระเป๋าหน่อย
3 คนแล้วเดี๋ยว หาของเราจะตั้งเป้าหมายว่าจะไปสนามบินกันนะครับ นายขอขวานได้ปะอยาก
มาเอา
จัดไป โอ้ดูดิ ผีตายเยอะสัส
แป๊บเด้อ มา
Zombie ตายโคตรเยอะเลยเนาะ
อ่ะ เนี่ยเก็บไว้กันแม็กไอห้าเจอแล้วค่อยเอามาใช้
เอ้าแล้วนายเจอกระเป๋าแล้วเหรอ
เอ้ากูว่ากูเก็บกระเป๋าแล้วนะ จะบอกบั๊กอีกเนี่ย
บอยพี
เบียร์เก็บขวานยังไงวะ
ยังไงอ่ะ
เฮ้ยใครมาตกใจ
ได้ละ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 
เฮ้ยแม็กขอ
เนี่ยเก็บไปเลยเก็บไปเลย แล้วเนี่ยผมเก็บให้ เต็มเลย Zombie ฝากยิงให้ดิเดี๋ยวผมออกไปเก็บกระเป๋าแป๊บ กระเป๋าบั๊กหายไปเลย
เบียร์แล้วเราจะกดหยิบขวานทำไมวะ
แป๊บนึง
กดหยิบขวานยังไง
กดเทคไม่ได้เหรอ
เทคอ่ะ
ยังไงวะ
เก็บ
มันไม่มีให้กดหยิบเลยอ่ะ
ขอกัน
มันไม่มีให้กดใช้อ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นปืนสั้นกับปืนลูกซอง
กด G แล้วก็คลิกขวาที่ขวานแล้วก็แอดอ่ะ
ได้แล้วพวก เดี๋ยวเคลียร์ Zombie ด้านนอกให้
ฝากเคลียร์พี่ให้หน่อย
เราจะเดินทางกันยัง เดี๋ยวผมเคลียร์ Zombie ให้
ไปเก็บ เคลียร์เลย
โอ้ยโคตรมันเลยว่ะเบียร์แม่งโอ้ยฆ่า Zombie เกมนี้สุดยอด ไอสัตว์อุ้ยโดนกัด มาไอสัตว์โอ้โหยบอสผู้พิชิต Zombie มาดิกูให้ทั้งฝูง วันนี้อยู่กับใครบ้างครับ แนะนำตัวหน่อยดิ
ผมโอครับ
เบียร์ครับ
เบียร์เหรอ เบียร์ไหน
แม่ ช่างมันเถอะ
<laughs> มาผมได้แมปแล้ว
เราจะออกเดินทางกันยังล่ะ
จะไปไหนอะผมได้แมปแล้วเนี่ย
เราไปสนามบินกันใช่ไหมเบียร์
Yes.
นำเลยคนมีแบบผู้หญิงอ่ะตัวผู้หญิงเดี๋ยวผมเฝ้าเดี๋ยวผมดู Zombie ข้างหลังให้
มีแมปก็เท่านั้นเลย ต้องเดินเองอะมัน mark ไม่ได้
เดี๋ยวผมเคลียร์ Zombie ให้เบียร์เอาเราไปเดี๋ยวโดนกัน ระวังโดนกันด้วยเวลาฟันขวานอ่ะ เยี่ยมเยี่ยม
ทุกคนนำไปไหนละ
อยู่ในข้างในครับ
เอาไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เดินไปข้างหลังไงไปเขาแผนนักเดินขึ้นแฟรี่
ปาเบียร์ปา
จะไปไหนก่อนนะบาโรต้าหรือว่าอะไร
ไปหาของบาโลต้ามันก็ได้
โอเคโอเค งั้นเดินยาวเลย
โอเคตอนนี้ก็อยู่กับ Smoke Weed Cat Gaming นะครับกับสมาชิกร่วมทีมนะครับผม คุณโอแล้วก็เบียร์นะครับขี้เหล้าหาดใหญ่
เกี่ยวอะไรวะ
นอนตีเลยเป็นไงล่ะไอสัตว์น่ะตะแคงตี
ไปไปไป
เดี๋ยวผมก็จะอัดไปสัก10 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวจะตัดคลิปไปฉากสำคัญดีกว่าจะได้ไม่เบื่อกัน อันนี้ก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับที่ผมไม่เล่น DayZ Standalone เพราะว่าเกมมันยังบั๊กเยอะอยู่นะครับ มาเล่น DayZ Arma Mod 2 มันกว่า Zombie แม่งเยอะด้วยโคตรมัน ยิ่งเล่นเอาชีวิตรอดกับเพื่อนแม่งหืมสุดๆอะ จัดว่าแจ่มอะ ข้างหลังนี่ตามมาตัว
โอ้เลือดไหล
เดี๋ยวเคลียร์ Zombie ด้านหลังให้
บันเดก่อนไหม
อุ้ยเลือดไหลนี่หว่า อ่า
Zombie เยอะมาก
บอลวิ่งมา
และ แอบแป๊บนึงนะ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย มาดิสัตว์ไม้หมดกูจะฆ่ามึงเฮ้ย
วิ่งเถอะ
เฮ้ย
เอาวิ่งมาเถอะผมว่าเปลืองลูก
คือยิ่งอยู่มันก็ยิ่งมาเรื่อยๆอ่ะเบียร์
ใช่
เราต้องหาแบบเข้าไปหลบในบ้านเนี้ยแล้วค่อยเคลียร์มันให้หมดอ่ะ
เอาขวานเคลียร์สบายแป๊บเดียว ไปเคลียร์ได้พี่ไหมได้ก็ได้เดี๋ยวพาไปเคลียร์ตรงเนี้ย
นายเล่น DayZ Arma 2นานแล้วเหรอ
นานแล้วครับ
ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเนี่ยวันแรกเลยเพราะว่าปกติเล่นแต่ DayZ Standalone
อ๋อ
ผมไปดูคลิปแล้วน่าเล่นไง Zombie มันเยอะดี สัตว์ฟันไม่โดน
วิ่งมาวิ่งมา
ฟันมืดฟันมืด ผมชอบบูนะครับผม สาย warrior เบียร์ผมสาย warrior up strength อย่างเดียว
เมื่อกี้ไปยิง AI บนนู้นแม่งยิงกว่าจะตายยิงไป10
มันหนีด้วยเหรอ
กว่านัด
ไม่สองนัดพอมันบั๊ก
เอาละผมก็ยิงมันไม่ตายก็ว่า
รอแป๊บ
ผมอัดหัวไป2 นัดอะแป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 ะเรื่อยๆเลย พักหนึ่งก็พอผมหยุดยิงก็แม่งลงไปนอน เออก็ไม่รู้
ผีเยอะสาดเอ้ย อย่านะ ฉันฟันเธอนะ
เนี่ยพามาเข้ามายิงกันนี้แหละ เปลี่ยนเลย
อย่านะ อย่านะ อุ้ยวับ
โอ้โหรู้สึกไง รู้สึกเป็นอย่างอ่ะ
อย่านะ อย่านะ
ประตูนี่หว่า
อย่านะ อย่านะ อย่าไอสัตว์ อย่า
ก่อกองไฟดีกว่าเก็บไปด้วย
อย่า อย่า
เก็บไปด้วยเก็บไปด้วยเก็บ
อย่า อย่า โอ้ยกูอย่าจนเหนื่อยแล้วเนี่ย บอกว่าอย่าไอสัตว์มาเรื่อยๆเลย มา มาดิ กูจะเคลียร์ให้หมดเลย มาดิ มาดิ
มอสไปไหนวะ
มาดิ มาดิ กูมันอยู่เนี่ย มันข้างนอกเนี่ย มาดิ มาดิ สัตว์มาทั้งถนนเลย มาดิ ทั้งถนนเลย เป็นไงล่ะ
ติดเชื้อนะเว้ย
บอสผู้พิชิต Zombie รู้จักเปล่า
ติดเชื้อไม่มียาให้นะ
โคตรมันเลยว่ะเบียร์ โอ้โห เกมนี้แค่ฆ่า Zombie ก็มันแล้วเนี่ย
ยาอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
นายเราโหดเปล่านายเราโหดเปล่า
ยาอยู่ฝั่งนู้นเลย
เคลียร์ Zombie หมดเลย
ใจเย็น
มีเยอะ
มาไอตัวนั่ง เดี๋ยวดูบอสผู้พิชิต Zombie ผมสาย warrior นะครับ up strength up AGI มาดิ ไอสัตว์ โอ้โห จัดว่าแจ่ม เดี๋ยวก็ตัดคลิปก่อนดีกว่าครับ
ผมรอปั๊มน้ำมันนะ
เดี๋ยวเราตัดคลิปไปก่อนดีกว่า ค่อยฉากมันๆดีกว่า กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้
เหี้ยกูเป็นแบนดิต
พวกเรานะครับ ได้ไปเจอคนนะครับ เราฆ่าเขาแล้วครับ เราเป็นสายโจรนะครับ ไม่ใช่ผู้ร้าย เอ้ย เราไม่ใช่ผู้ร้ายในคราบคนดีนะครับ เราเป็นผู้ร้ายโดยตรง ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยใครยิงเราวะเนี่ย ใครยิง เอ้า ตกใจ ตกใจ ศพมันอยู่นี่เหรอ รูทของแป๊บ
ใช่
มีปืนใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเก็บเลยวีเฮเตอร์ยิงไกลได้ เก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวเคลียร์ Zombie เสร็จก่อนดีกว่า
โอเคฮะ เอาเลยเก็บเลย
โอเคตอนนี้เราฆ่าคนได้นะครับ
ใครไม่รู้เดินมา
เราจะยึดของเพื่อความอยู่รอด
ยิง แปะแปะตาย
มันไม่ยอมพูดกับเราก่อนเลยใช่ป่ะ
ไม่ก็ผมก็เลยปล่อยไป
มันเล็งปืนแต่เราด้วยใช่ไหม สมควรอ่ะ
เฮ้ยกดผิด
ป้องกันตัวไว้ก่อน อาหารมันเยอะมาก โดโด
เก็บมาให้หมดเลย
มีมีดด้วยมีดเอาไปทำอะไรได้
เอาไว้
มีดเหรอ
ล่าเนื้อไง
แล่เนื้อ
ได้เนื้อ
มีค้อนด้วยค้อนดีไหม
เก็บไว้ก็ได้นะ
sledgehammer เอ้ยใช้ขวานดีกว่า
ยิงอยู่ตรงไหนเนี่ย
นะครับอยู่ตรงเดิมอะตรงบ้านที่กินน้ำอะ
บ่อน้ำเหรอ มันถือปืนอะไรอ่ะ
ถือวิเคเตอร์ครับ
วินเชสเตอร์นี่มันปืนล่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ
ยิงคนตามกันนะนัดเดียวอะ
ใน Arma 2ในโคตรกากเลยเอ้ย Arma 3ไม่ใช่ DayZ ดิ
เนี้ยไอเนี้ยแรงนะยิงไกลได้ด้วยเป็นลูกซองอะ
ขอละกัน ขอดอก MP5 หน่อย
ของเต็มแล้วของเต็มแล้ว
ใส่
ไหนอ่ะ
นี่ครับอยู่ข้างหลังนี่อยู่
โหมีกระสุนอยู่15 นัดเลย
ไหนวะ
ข้างถนน
ถนน
เอ้ยลูก PKM ด้วย เอ้ยมีลูกผมไว้ขอยิงหน่อย
อ๋อ
เฮ้ย Zombie Zombie Zombie
อุ้ย
เอาขวานหายแป๊บนึง เฮ้ยขวานหาย ขวานหาย
ข้างหลัง
สวยแล้วสวยแล้วขวานผมหายว่ะ
ไปเบิ่ง Zombie
วินเชสเตอร์อ๋อจะใช้เหรอ บอส
ฮะ
จะใช้วินเชสเตอร์เหรอ
เออแต่ตอนนี้ขวานหายเนี่ยเพื่อนช่วยหาหน่อย
อยู่ที่นี่ไงเนี่ย อ้าว หาย
เดี๋ยวเอาค้อนมันใช้ก็ได้
เนี่ยใครก็ได้เนี่ยเล่น1911เนี่ยมีทั้งสองแม็กเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ในศพมันเนี่ย1911เนี่ยขวานอยู่ในนี้นี่ไง
เจอละได้แล้ว
เนี่ยเป็นเคสเตอร์ก็อยู่ในนี้เนี่ย
ศพไหนวะ
เนี่ยศพที่นอนอยู่ข้างล่างนะ
เอ้าพอผมเก็บขวานมือปืนมิสเตอร์หาย
ต้องเอาขวานนั่นเลื่อนลงไปข้างล่างก่อนครับ
อ๋อเล่นไม่เป็นผมเล่น
เลื่อนจีก่อน
DayZ Standalone มาก่อนเล่นยาก
เตะ หาข้างหน้าก็ได้
ผมเอาแม็ก1911มาละ
เอปืนมาด้วยเฮ้ยแป๊บนึง นะ ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย
ไปเถอะปะ เดี๋ยวผมกินอาหารแป๊บนึง
ได้แม็กก๊อก
ตอนนี้เราจะกินอาหารกันนะครับ
มันก๊อก หนึ่งแม็กนะ
โอเคเดี๋ยวกดไงวะนี่ไงอีทโอเค
ไปกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
ไม่มีน้ำกินอ่ะน้ำนี่มันกินตรงก๊อกน้ำได้ไหม
นี่น้ำกินนี่ ได้
เดี๋ยวเราจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
อู้ตกใจโอ้โห
ตกใจเสียงหมดเลย
เฉียดหน้าผม
กินน้ำโอเค
เฉียดหน้าผมมานิดนึงเมื่อกี้ เกือบแล้ว
ไป ออกเดินทางต่อแล้วนะครับผม โอเค ช่วยดูท่ากระโดดดิไอสัตว์ <laughs> โดนหน่อยโดนหน่อย ท่ากระโดดเกมนี้มันโคตรเหี้ยเลย
เฮ้เป็น bandit มีภาพโพกหัวด้วย
สัตว์จะเอาเหรอ เอาเหรอ
แต่ว่าชายผมว่าจะเท่กว่านี้นะ ตัวนี้ไม่ค่อยเท่
เดี๋ยวจะวิ่งเป็นต่อนะครับผม เพื่อนเราที่มีภาพหัวเพราะว่าฆ่าคนไปหนึ่งคนนะครับกลายเป็น bandit
แต่มันตัวมันเล็กไงมันยิงยากหน่อย
กลายเป็น bandit เลยเพื่อนเรา
เวลายิงอะ
กดไลค์เก็บขวานอะให้มันวิ่งมาไวอะ
เขียนไม่ได้
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ มีปืนไหมล่ะมีปืนกระบอกหลังไหมล่ะ
มี
มันก็วิ่งช้าอยู่เหมือนเดิม
วินเชสเตอร์ ตอนนี้เราวิ่งออกเดินทางไปเรื่อยนะครับ
วิ่งช้ามากโอ้ย
ตอนนี้เราจะไปบาโลต้านใช่ไหม
วิ่งธรรมดาก็ได้ไม่ต้องวิ่งกด2ทีอะ ธรรมดาวิ่งเร็วกว่า
ตอนนี้เราจะไปบาโลต้านใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ครับ เดี๋ยวผ่านชนะก็ก่อนก็แวะเอาก็ได้
เสียดายมากเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายฉากยิงคน
ไม่ทันนะสิ
เข้าเกมมาถึงปุ๊บนายเจอคนเลยอะ
ยิงตามเลย
เน็ตหลุดไปเข้าเกมปุ๊บเพื่อนผมยิงคนเลยครับ เป็นสาย bandit จริงๆ เสียงเพลงหลอนชิบหาย เสียงเพลงมันโคตรได้อะ
แวะไหม
จะแวะไหมล่ะ
เอ้ยเจอสัตว์ด้วยเหรอ มีสัตว์อยู่ด้านหน้าได้นะขาวๆอะตัวอะไรวะ
ไก่
ไกล
มันฆ่าได้ไหมไก่อะ
ได้
กินไก่ย่างไหมเดี๋ยวไปทอด KFC มีน้ำมันวะ
มีแต่กองไฟอ่ะย่างได้นะ
ทำเป็นไก่ย่างอังกอร์นี่ไหมล่ะ
เฮ้ย มีเนื้อวัวอยู่6 ชิ้นนะ
งั้นย่างกันไหมเรากินเนื้อไก่อังกอร์
เอาไปย่างก็ได้ จะย่างก่อนไหมล่ะ
ตั้งแคมป์ในบ้านนี้ไหม
เข้าไม่ได้ดิบ้านหลังเนี้ย
เข้าไม่ได้ไม่ใช่แต่ละโซน
ไปบนเขาก็ได้ปะ เดี๋ยวเราเคลียร์บี้กัน
มันเข้าไม่ได้ทุกหลังใช่ป่ะไอ DayZ อาม่า
มาบางหลังเข้าไม่ได้
เออ หลายหลังเลยแหละเข้าไม่ได้ เฮ้ยเต็นท์
ใช่เหรอ
ใช่เหรอเจอเต็นท์เหรอของแรไม่ใช่เหรอ
ใช่
เยสเก็บเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บขอไปดูก่อนอยากเห็น
เก็บมาแล้ว
อ้าวเวรกรรม
อะไรอย่าไปกลางบนนั้นนะ
แต่กลางตอนนี้นะกลางปุ๊บมันหาที่เก็บไม่ได้อะ
โหเหี้ยโดนกัดว่ะ แม่งเอ้ยโดน Zombie กัดอีกแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่ ไปไหนอะมีคนไปไหนอะ
ไหนเบียร์เจอเต็นท์ตรงไหนวะ
ข้างในบ้านตรงไหน
เต็นท์ลายอะไร
มีลายด้วยเหรอวะ
<laughs> กูไม่รู้
Zombie
ไปก่อเต็นท์กันข้างบนป่าดีกว่าปะเราเป็นชนเผ่าอังกอร์ โหตายกันรัวๆเลยเป็นไรกันวะคนในเซิร์ฟ ตอนนี้อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Database Thailand นะครับผม DayZ Arma Mod เซิร์ฟเดียวในไทยใช่ป่ะเบียร์
น่าจะ
ตอนนี้นะ เขาว่าเขาไปเปิดเป็น DayZ Standalone กันหมด หายไปไหนแล้วเนี่ย
ขึ้นมาบนเขานะครับ
อยู่หลังอะบอส
ภาพเกมนี้นี่ขนาดเกมเก่าเนี่ยสวยจริงๆปรับ ultra ไม่ใช่อุลตร้าแมนนะ
ปรับอุลตร้า
เอ้ยเอ้ยฟันเหรอฟันเหรอกูฟันมึงนะเบียร์
ใจเย็นใจเย็น
หมายฟันข้างบน
มันกินเนื้อคนได้ไหมเหมือน DayZ Standalone
ไม่ได้มั้ง
เฮ้ยเบียร์ warp ไปไหนวะ
ไม่ว้ามันแรก
ขึ้นมาบนสุดแล้วนะ
เห็นละเห็นละ โอ้ยเบียร์แม่งเมื่อกี้อยู่ด้านล่างดี warp ได้คลิปด้วยเดี๋ยวแจ้งแอดมินแป๊บ
อืม
กระต่ายกระต่ายอยากกินเนื้อกระต่าย โอ้ยไล่ฟันกระต่ายแป๊บ
เดี๋ยวมันหลงหรอกบอส
มันวิ่งไวว่ะไม่เอาละ
หลงล่ายากด้วยไม่มีกุ๊กนะ
มัน add group ได้ปะทำไมมันมี group channel เนี่ย
ไม่ได้อ่ะ เฉพาะไอเนี้ยเซิร์ฟโอเวอร์พอร์ตอะแล้วก็อีพอร์ต
เดี๋ยวเขาเปิดเซิร์ฟ e-port อยู่นี่ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ไหนวะหายไปไหนแล้วเนี่ยหลงทางแน่เลย
ขึ้นมาบนสุดเลย ผมดูรถอยู่แป๊บนึง เจอ ATV
ฮะเจอรถ
ฮะ
แต่ขี่ไม่ได้ว่ะล้อพังใครยิงล้อวะ
มันน่าจะยิงกันไว้อะ
แม่งเอ้ย
อยู่ไหนอะ
พังหมดทุกอย่างเลย อยู่บนเขาครับขึ้นมาบนสุดเลย
อยู่ไหนอะ
ตอนนี้เพื่อนเราเจอรถนะครับแต่ว่าพังเสียดายจัง
เนี่ยสุดแล้วเนี่ย
รถนี่ของแรเลยนะ
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง นี่ตามมา
อ๋อ
สำหรับใครที่อยากร่วมเล่น
ที่เราซ่อนนั่นแหละ
ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์เซิร์ฟไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟไว้ให้ทุกคนนะครับ
รู้แต่
ปิงปิงปิงเยอะปิงเยอะ
ใต้ TS นะครับ
รู้ได้ไงวะรู้ไทยชัด
<laughs> ไหนวะอยู่ยอดเขาแล้วเนี่ยไม่เจอใครเลย นี่ไง
นี่เดี๋ยวผมก่อไฟให้
นี่นะครับ รถพังเสียดายจัง เดี๋ยวผมตัดไม้สร้างบ้านแป๊บนึงนะ เบียร์ตัดไม้แล้วไม้ไม่พังว่ะ
ต้องกด G ไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้กด G แล้วก็กดช็อปอะ หลังจากนั้นมันพังแล้ว
โอ้ยไม่ตัดแล้วนะมันจะยุ่งยากขนาดนี้ กินเนื้อดีกว่า
เข้าไม่ได้อะ <laughs>
หลุดเหรอ
เกมเป็นไรวะ เน็ต ตุก
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยดีกว่าเอ้ยไม่ถ่ายไม่ถ่ายทุกอย่างอยู่ในคลิป ทุกช่วงเวลาของเราสองคนนะเธอ นาย นาย
อือหือ
แต่งตัวผู้หญิงนี้น่ารักอ่ะขอโมกหน่อยดิ
เฮ้ย
ดูนะว่าเนื้อสุกยัง
อืม
จะดูยังไงว่าเนื้อสุกหรือไม่สุก
ไม่มันไม่ต้องดูเลยมันคุกได้เลยคุกแล้วเสร็จเลย
แล้วเราจะเอาเนื้อใส่ยังไงอ่ะ
แต่ต้องรอเนื้อเนี่ยรอเนื้อจากอีกคนนึงเนี่ย
อ๋อแล้วเราจะกดเอาเนื้อใส่ไง
ก็เอาใส่ในตัวแล้วกดคำว่าคุกอะคุกฟู้ดอะมันก็คุกให้เองเลย แล้วก็เนื้อเข้าตัวเลย
ตอนนี้บนเขาเงียบสงั่น มีชายสองคนกำลังเงียน เรามาเปิดไมค์ไดเรกร้องเพลงกันหน่อยป่ะก่อแคมป์ไฟอ่ะร้องเพลงเหมือนเข้าค่ายลูกเสือ
อืม
พวกเราเรามาชุมนุมอะไรต่อวะช่วยร้องดิเร็วคลิปเราจะได้ฮา เร็ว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  ไอสัตว์ไอ้กูร้องคนเดียวเลย
มาแล้ว
พวกเรามาชุมนุม แล้วก็อะไรต่ออะ
มาลง
ร้องเพลงก่อกองไฟอยู่เนี่ยเร็ว ไฟจงลุกไฟจงร้อนแล้วอะไรต่อไม่รู้จำไม่ได้เพลงก็ค่ายลูกเสือกี่ปีแล้วไม่รู้
หลายปีอยู่หลายปีอยู่
เพิ่งบรรลุนิติภาวะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่ายทอดสัตว์โลกกันครับที่คุณเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าแบนดิตมีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยเจอคนยิงเป็นว่าเล่น เจอผีสับเป็นว่าเล่นไอสัตว์จะฝัดกูละ
เน็ตเป็นไรเนี่ยปิง100 กว่า
ผมยิงไอพีเบียร์อยู่ เอามา500ทูถ้าไม่อยากโดน
โดนยิงไอพีเปล่า
เอามา500ทู เดี๋ยวเราก็จะตัดคลิปไปตอนนี้เพื่อนอีกคนมาเดี๋ยวนะครับ
ขึ้นมาไหน
มาไหนครับ
เลยยิงมันดอดตรงไอ้เนี่ยเลยอ่ะไอ้ตรงท่อสูงสูงนู่นเลย
โอเคครับภาพประมาณนี้น่าจะได้เนาะ
ยิงยากมากอะดีมานั่นไง
ได้อยู่เนาะภาพประมาณนี้
ไหนวะ ท่อไหนครับ
คุณเห็นแทงน้ำเยอะๆป่ะหกอันอ่ะ
ตรงไหนเอ่ยอ๋อ
ใหญ่ๆเลยนู้นเลย
มันยิงจากตรงนู้นเลยเหรอรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่มันขึ้นมาก็เนี่ยผมมองอยู่เนี่ย เห็นเขาเดินอยู่ข้างบนอยู่เนี่ย
เราจะเอาไงเข้าชาร์จไหม
อุ้ย
ไม่ไหวนะ
วิ่งขึ้นมา ชาร์จทำไม
ไม่รู้ว่ามีกี่คนด้วยไงไม่ใช่เรามีสามแต่เรา ของไม่ครบของเขาครบอ่ะ
เฮ้ย บอสเก็บถังน้ำมัน
ของเต็มเบียร์ กระเป๋าผมกระเป๋าเล็ก
ไม่ต้องเก็บก็ได้เราเก็บล้อเก็บอะไรเงี้ยเข้าไปซ่อมรถ ไปผมว่าเดี๋ยวเข้าเมืองเลย เห็นว่าเขายิงอีกแล้วนะ
เฮ้ยเบียร์โดนยิงว่ะเบียร์โดนยิง
หลบดิ
มันยิงมาเนี่ยเลือดไหลตอนนี้ตายแล้วเนี่ย
กดจี
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เนี่ยตายแล้ว
มัน
ชั้นไหน
ไม่รู้ว่า
ไม่ยิงแบบ อุ้ยตลบ เฮ้ยมันไม่ได้ท่อแล้วล่ะไม่ใช่ตรงนั้นละ
ตรงท่อตรงท่อตรงท่อเนี่ยยิงท่ออยู่
ตายเลยครับผมตอนนี้
ตาย
เบียร์เวรกรรม
เกิดไหนเบียร์
อะไรวะเกิดตรงไหนวะบนซ้ายหรือล่างซ้ายอ่ะที่จะเกิดตรงใกล้ๆเมืองนั้นนะครับ
งั้นแปลว่าคลิปนี้เราจะจบกันแค่นี้นะผมวันนี้เราคงได้มาถึงแค่นี้เดี๋ยวผมก็จะขอเล่นธรรมดาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ